เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายเลยเหรอ หรือว่าเราต้องเดินแบบมาดีครับ ใช่ไหมเราต้องเดินเงียบๆใช่ไหม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับไปแล้วนะครับ เฮ้ย
Yeah, boy.
อายุ
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว เราใส่ไว้ในไหนกระเป๋ากางเกง เอ้า <laughs> เราต้องรีบออกไปห้องนู้นทางนั้นทางออกอยู่ตรงนั้นนี่ไงทางออก เฮ้ยออกได้แล้ว ว้าว วู้ฮู้ <laughs> ว้าว มันกระโดดแบบยิปปี้ด้วย